อัสสลามุอะลัยกุมนะคะ ลายสวยไหมเอ่ย นะคะ สวัสดีนะคะ ลูกค้าทุกคนเลยอัสสลามุอะลัยกุมลูกค้าทุกคนเลยนะคะใครที่เห็นโพสต์นี้นะคะใครที่สนใจนะคะชุดนอนดูไบนะคะ ชุดนอนดูไบนะคะชุดนอนค้างคาวแบบนี้แขนสามารถอ้าได้แบบนี้คือลายดูปังมากนะคะลายปังไม่ไหวลายดูสวยเด็กวัยรุ่นใส่แล้วสวยนะคะใส่แล้วผ้าสบายมากนะคะ แขน กว้างประมาณนี้เลยนะคะแขนกว้างประมาณนั้นเลยนะคะ ลายก็จะประมาณนี้บอกเลยนะคะคุณพี่ซักแล้วสีไม่ตกสำหรับคนที่สนใจนะคะชุดนอนดูไบชุดนอนค้างคาวลายนี้นะคะซักแล้วสีไม่ตกสำหรับคนที่คนอ้วน100 โลก็ใส่ได้คุณพี่ชุดเล่นชุดเที่ยวนะคะเป็นชุดนอนนะคะเป็นชุดเดียวกันนะคะ ชุดเดียวกันนะคะลายก็จะประมาณนี้เลยคุณแม่อุ้มท้องใส่ได้สบายคิดดู ฟีน่าอุ้มท้อง8 เดือนจะเข้า9 เดือนแล้วนะคะยังใส่ได้สบายใส่ทุกเช้านะคะใส่แล้วดูปังนะคะใส่สบายมาก ใส่ชิลอะไรประมาณนี้นะคะ ชุดที่ฟีน่าใส่นะคะรหัส B3 ดำนะคะลูกค้าขา ฟีน่าจะเซลล์นะคะลดล้างสต็อกนะคะจากราคา100 up หน้าร้านไม่ขายวันนี้สำหรับคนที่เห็นโพสต์นี้เท่านั้นนะคะ คนที่เห็นคลิปนี้เท่านั้นนะคะ จาก100ไม่ขายตัดไปเลยเอาไปเพียงแค่89 บาทเท่านั้นนะคะฟังไม่ผิดนะคะ100ไม่ต้องนะคะไม่ต้องต่อรองราคาแล้วนะคะ100ไม่เอานะคะวันนี้เอาไปเพียงแค่89 บาทเท่านั้นค่ะ รหัสที่ฟีน่าใส่ตะลูกค้าขาคุณพี่ขา ฟังรหัสแล้วก็ฟังราคานะคะรหัสที่ฟีน่าใส่นะคะเป็นรหัสเดียวนะคะตามนี้เลย B3 ดำนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะลายก็จะประมาณนี้เลยลายดอกบัวนะคะลายดู สบายหูสบายตามากนะคะลายดูสวยมากนะคะ ในหุ่นนะคะลายก็จะประมาณนี้เลยนะคะดำเหลืองเนาะรหัสในหุ่น B4 นะคะส่วนตัวกลางนะคะเป็นรหัส B5 นะคะคุณพี่เป็นรหัส B5 ซึ่ง B5 เนี่ยมันจะเป็นคอวีประมาณนี้เลย คอวี งานดูสวยนะคะใส่แล้วดูแพงดูแซ่บนะคะดูสวยแซ่บมากนะคะอันนี้เป็นรหัส B5 89 บาทเหมือนกันแล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะตัวนี้เป็นรหัส B8 เท่านั้นนะคะ B8 นะคะลายดูปังประมาณนี้เลย ลายดูเด่นมากนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ชุดนอนดูไบชุดนอนค้างคาว คนอ้วน100 โลใส่ได้ คุณพ่อ คุณแม่คุณป้าคุณย่าคุณยายเด็กวัยรุ่นใส่ได้ ใส่ทุกเช้าใส่สบายมากนะคะ ซักแล้วสีไม่ตกเน้นย้ำนะคะ ซักแล้วสีไม่ตกนะคะ100ไม่ขายวันนี้เอาไปเพียงแค่ 89 บาทเท่านั้น พิมพ์รหัสนะคะ รหัส B3 ดำนะคะ รหัส B3 ดำแล้วก็เนี่ยมาดูงานนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ B4 นะคะ แล้วตามด้วย B5 นะคะ งานดูสวยมากนะคะ B5 นะคะ แล้วก็ B8 นั่นเองคุณพี่ ราคาเนี้ยฟีน่าขายราคาถูกที่สุดแล้วนะคะ คุณพี่คะราคาเนี้ยราคาที่ฟีน่าขายถูกที่สุดแล้ว ขายถูกกว่าคนอื่นแน่นอนนะคะ ชุดละ 89 บาท อยากได้กี่ชุด CF กันเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่เห็นโพสต์นี้นะคะ ก็สามารถไปติดตามที่เพจฟีน่าปัตตานีช็อปได้เลยนะคะ หรือใครที่เห็นผ่าน YouTube นั่นเองนะคะ อยากจะอุดหนุนเนาะนะคะ อยากได้ให้คุณแม่คุณเมียใส่นะคะ บอกเลย 89 บาท เอากี่ชุด ราคาเดียวเท่านั้น 89 บาทเท่านั้นนะคะ ใครที่สั่งผ่าน YouTube นะคะ แนะนำว่าให้โทรสั่งได้เลยนะคะ ตามเบอร์ 098-059-1323 ย้ำนะคะ 098-059-1323 วันนี้ฟีน่าขอแค่นี้ก่อนนะ ไลฟ์ก็จะประมาณนี้เลย ใส่สบายมาก สวัสดีค่ะ